แรงนะมาแถวนี้นะมีแต่ต้นนี่แหละเต็มเบิด
แม่น
เดี๋ยวนี้มันเอาไปหลายอย่างเอาแถวนี้แหละ
นี่
มันจังแปลนแน่
อ่อนๆเนาะ ทางฝั่งไทยเพิ่นจะเอิ้นหยังตอนน่ะเอาลงเพิ่นว่าเอิ้นบ่คือกันเด้
ผักตบสวาก็ได้
แก่บ่เอาบ่
แม่นบ่
บ่เอามันแก่ละผู้หาอะไรโตย้อนอ่อนๆ
โดยกับสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อมาพบพ้อกับน้องราตรีเด้อพี่น้องตอนสวยๆแล้วเนาะ โดยเปิดภาพมากะมาอยู่อันแคม อ่าป่าผือพี่แหละพี่น้องเนาะป่าเขาบ่หรือป่าผือ <laughs> อยู่ทางไอ้เก่งเพิ่นพามาเนาะพี่น้องผู้เพิ่นก็อยู่ทางในพุ่นแหละ ป่าติโต ตอนสวยๆเนาะเพิ่น พามาเก็บผักก้านจองเนาะพี่น้องทางฝั่งลาวสิเอิ้นว่าผักก้านจอง แต่บ่ฮู้ว่าฝั่งไทยเพิ่นสิเอิ้นผักหยังเนาะ แบบกินกับตำข้าวปุ้นหรือว่าตำบักหุ่งแกงหน่อไม้นี่เข้ากันเนาะ แบบว่ามักกินหั้นนะพี่น้องแล้วก็แม่ตู้เพิ่นก็สั่งแน่ว่าอันเมื่อแล้วเก็บมาให้แหน่เด้อจักหน่อยหนึ่งว่ะก็เลยว่าเออสิมาเอาเลย ไอ้เก่งเพิ่นเข้าไปเก็บแล้วเพิ่นให้นางถ่าอยู่นี่เพิ่นบ่อยากให้ลงว่ะเพิ่นสิพาไปเก็บอยู่เทิงพู้นเนาะ มาแบบโอ้ยพี่น้องบ่ได้ทาฮอดหน้า ลืมเครื่องทาหน้าอยู่เฮือน <laughs> พาออกมาหลาย เพิ่นมาแล้วพวกได้บ่
ได้อยู่
ได้อยู่ เดี๋ยวสิเปิดภาพล้างให้เบิ่งเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องตอนนี้ก็แดดเอากระเป๋ามาใส่ผู้ใดนี่ แต่ว่าสิเอาน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่า เอาเมื่อหลายก็เสียดายเฮากินบ่แล้วเพราะว่าบางคนก็บ่มักพี่น้องเคยเอาเมื่อแล้วเนาะหลายๆอยู่ตอนแต่เก่าก็ไอ้เก่งเคยเอาเมื่อผากอยู่ บางคนก็บ่กินเพราะว่าเพิ่นว่ามันขมหั้นนะแต่ว่าสำหรับเฮาก็ว่าแซ่บเนาะเพิ่นว่าขม แม่เฒ่าเพิ่นอยากน้องราตรีก็มักกินเนาะเปิดภาพมาทางพี่กับพี่น้องบรรยากาศดีดีเนาะ อยู่ในแคมป์ป่าผือนี่แหละ จอดรถไว้ทางนั้นแล้วก็มา น้ำก็ใสใสโอ้ คือสิมีปลาคักเนาะ โอนพี่น้องเพิ่นน่ะ เห็นแต่หัวกลมงบงบอยู่ <laughs> สิพาขึ้นไปเก็บทางเทิงพู้นเนาะอยากได้น้อยเดียวเพิ่นว่า อืม อันนี้จะเพิ่นเอิ้นดอกอีหยังเนาะ อืม เห็นหลายหลายเด้อ
มันเต็มกำแล้วขึ้นมาไว้
หลายแล้วบ่
เอาหลายบ่
บ่หลายปานใด
คันหลายแล้วความไปเอาผักนั่น
เออบ่ไกลก็เอาอีกก็ได้
น้ำยังหลายอยู่
บ่
ทางนั้นมันสิตื้นได้แถวให้หน้า
ปลาติโตพี่น้องได้หลายเติบเนาะ
คันเอาหลายก็เอาผักนี่ก็ได้คือย่างเก็บไป
อืมเอาแถวนี้ก็ได้บ่จ๊ะ ทางก็อยากเก็บคือกัน
อยากลง
อืม
ลงบ่
ลอง ส่งบางๆหนึ่งก็แห้งคือเก่าหั้นแหละ
มีบ่ในหลุมนี้เนาะ
มีบ่
มีกันอย่างไอ้พุ่นปะ
ไป
เอาแต่แถวนี้กับพ่อซะ
เอาแถวนี้ก็ได้
มันสิลงมา
ปลาพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อ คือมื้อแถวเบิ่งนี่อืม งามงามเนาะ ผักก้านจองพี่น้องเอ้ย
แต่เก่าแถวนี้นะเกิดหลายแต่เดี๋ยวนี้มันบ่เกิดปุ๊บเกิดภาคปุ๊บ
แม่น เพิ่นขายนะเฮาสิว่ามัดน้อยๆหนึ่ง สิบพันผู้ใด
อืมมีบ่อึดเลย เอาหาอย่างเก็บเอาหน่อยหนึ่งนี่ก็พอแล้วสิ
แม่น
เอาแบบนี้เลย
เออพี่น้องคักคัก
นี่ ไป
ว่ะ
สิลงน้ำซั่นบ่ ลงน้ำ
ลง
ลงน้ำแล้วปลดเอาเกิบเนื้อย่างลงนี่ย่างไปพูดเอาอยู่แจ๊พูดก็พอแหละ
ทางไหน
มันบ่ได้เอาหลาย
อืม อืมเออเออหมด เออมีเหินหอยหอยยังนี่
เกิบบ่ หอยแดงหอยเชอรี่
อืมใหญ่
บ่เกิบมาป้าวันนี้ก็ได้นี่
ๆโอเคปะไปแค่นี้แหละ
นี่
เบิ่ง
ป้าวันนี้
อึบ
ป้าลงมา
ไปแบบนี้โอ้ย <laughs> เหมือนลงตามน้ำเลยเนาะ
เบิ่งในปลาละลายก็ได้
แม่น
นี่
อืม พามาย่างน้ำเด้อมื้อนี้
นี่นะมาเบิ่งก่อนปลานะ
อ๋อนี่ตัว
มันบกลงเขาเจ้าใส่รอบใส่ไส้นะ
คักเนาะ
ลายใช่ไหม ในภูยมยก
อืม เป็นปลายังนี่
ปลาซิวปลาขาวน้อย
ปลาซิว
ขาวน้อยปลาซิวหลายก็ได้
<laughs> มีปิงบ่
นี่ก็โอ้สามกระปุกนี่ นี่แบบปลาจับแบบนี้
บ่
มีปลาจอ
โอ้
ตัวนี้มันหน้าเขาก็ไปลง แต่เก่านะอุ้มทุ่มอยู่แถวนี้ ห้ามบ่อยากไปไกลเขาก็เลยเอาแถวนี้ซะ กินได้ความ ป่าไป ไปลงมาทางสุด
ทางพี่บ่
ป้าสิบ่เลิกบ่เนาะ
ปลาที่ตัวพี่น้อง
ถ้าเลิกแต่ยุดอยู่นี่เด้อสิลงอันนี้นี่นี่
ผักอันนี้
แถวนี้
บุป่าเลย เคยมาเก็บกับเพิ่นเทื่อหนึ่ง
แต่กี้น้ำบกแล้ว
แม่นช่วงหนึ่งนะมากับปลาแหลมเนาะแล้วก็ ทางอ้ายพามีเนาะ
เออ มากันตะกี้น่ะไปบึงพุ่น
บ่ คนละคนละภาคบ่
หลายพุ่นน่ะ คนละบึงมันหลายบึงสี่ห้าบึงบนได้บ้านนี่นะ
เออ อืม
ตั้งอยู่ในแคมป์บึงบ้านก็ได้ ทางบนยักษ์คนสิเอิ้นหยัง
จักคนอื่นว่าแนวนี้
บึงต่างหาก
อืมงามงาม
มันสับนี้ก็กินได้นะมันอ่อน
เบิ่งดูนะ อืมเบิ่ง พี่ซ้ำนี่แหละเห็นเพิ่นขายอยู่ตลาดนะ
อืม
มัดละสิบพันเนาะ ซื้อมากินกับข้าวปุ้นอยู่ตอนนั้นกะ
คันเขาเอาหลายเขาก็เอาอ่อนกว่านี้เพราะว่าเอาเมืองสิแก่กว่า
แม่น เด้ ดึงเอาเลยพี่น้อง
ได้งามๆนะใหญ่ๆ
อ้าคักอันนี้
ว่าสิเอาบ่หลายใช่ป่ะ
บรรยากาศก็ดี
เอาแถวนี้ก็พอแล้วเอาบ่หลาย
แม่น เอาพอดีกินนะเมื่อก็จะได้
มา ช่วงช่วงแรงๆนะมาแถวนี้นะมีแต่ต้นนี่แหละเต็มเบิด
แม่น
เดี๋ยวนี้มันทันได้เกิด
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าต้นพื้เนาะ
ต้นพื้น
อืม
มาปีก่อนเพิ่นเห็นหน้าอยู่ได้นี่
แม่นบ่
ปีนี้มันสายไปเรื่อยเลย
เด้เพิ่นดึงเอาเนาะ ทางนี้บ่
มามันนะ <laughs> ส่งเปียกขึ้นมาจังตักตากได้
อืม
เลย ลุยน้ำเก็บผักกระจองปีนี้
<laughs>
มันอ่อนอ่ะ ถ้าจะเอาเมื่อหลายก็เอาเมื่อยาก
มันอยู่นะมันนี่เนาะพี่น้องนี่เขาดึงขึ้นมาถ้ามันอ่อน
จะเมื่อหลายก็เอาเมื่อยากเนาะ
แม่น
เอาหลายเนาะ
เฮาสิมาเก็บทางนี้ก็แม่นบอกว่า เออเด้แม่น เราต้องเอาทางในมัน มันอ่อนอยู่ตีนี่เนาะ
นั่นแหละพอดีงามอ่อน <laughs> ตามนี้ก็กินสำได้แล้วเด้
เฮาก็อยากเก็บจับให้เฮาดู
อยากเก็บ
อ่ะจับก่อน
อ่ะใส่
อ่ะ
ใส่บริษัทถุง
ใส่นี่แหละพอดีค่ะโอ้
<laughs> ยันถือยากหันเนาะ
แม่นเนาะอันนี้กันเนาะ
เมนโดนอ่อน
เบิ่งพี่น้องมองเอา นี่ ก็เห็นอีกอ่ะตัวนี้ก็แม่นบ่
เมนเมนเอาสองอันเลยนั่นนะ
สองบ่
เมนเห็นโมโตเป็นอันนั้นนะ ตัวเป็นดอกเออนั่นแหละ
ยังอ่อนอยู่บ่นี่
อ่อนอ่อน
มันหูจักเนาะทางเฮาบ่ฮู้จักเลยพี่น้อง อืมเขาเปิดแพดเลยลองปิดดูไปขึ้น
เป็นเพชรก็
ลืม
เออตั้งแต่ไปยามป่าเมื่อคืนนี่
<laughs> ลืมเลย นี่ คำนี้เลยค่ะ เห็นเพิ่นขายนะทั้งยาวทั้งแก่เลย
ป้าแก่ไปแล้วนั่นเลยบ่
แก่เลยเนาะ
เล่ตัวนี้
ตัวนี้ว่าเออ
เห็นเอาโลด
บ่เห็นนั่น
มันอ่อน
มาหับชมบรรยากาศเก็บผักก้านจองพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเมื่อแล้วสิบ่เห็น บ่เห็นบรรยากาศแบบนี้
อยู่ภาคหน้ามันเกิดได้ทงหน้ามาภาคนี้มันเกิด
แก่มาเลยจ้ะค่ะ
<laughs> ผือพี่น้องเลย อยู่ในป่าผือ
แม่น แม่นอันนี้ก็เอาได้บ่ทำนี่
โบเอามันแก่
แก่แล้วเนาะ
อันนี้ตัวอ่อน
มีทางปีก็มี แก่แล้วติยังบ่
ยังยัง
ยังเนาะ
ได้อยู่รุ่น
ทางใดอีกบ่นี่
มีแต่ไปทางพุ่นละ ทางพี่ก็สิลงไปบนมีอยู่
ไปเลย
ไปเลยเนาะก็ทำแปดเนาะ
แม่
พามาลุยลิ้นน้ำได้มื้อนี้ใสได้แค่น้ำก็ได้
ผักเนาะ
แม่นเบิ่งหอยนี่ หอยพี่น้อง หอยใหญ่ได้นี่ปาดโต ปลาไปนี่คือเก่า <laughs> หอยใหญ่อีหลี
อืม
มีบ่
นี่
เออย่างลงมาแห่งมีเนาะเอาเอาแถวนี้ก็พอเลยซะ ย่างลงไปโลดแถวลุ่มนี่
พอดีค่ะ เพราะว่าไปเอาอยู่ไกลเฮากับบ่นั่นเฮาเอามาหลายเด้พอดีค่ะ
เอาไปหลายย่างเอาแถวนี้แหละ
นี่
มันจังแปลนแน่
อ่อนๆเนาะ ทางฝั่งไทยเพิ่นจะเอิ้นหยังตอนน่ะเอาลงเพิ่นว่าเอิ้นบ่คือกันเด้
ผักตบสวาบ่ลืมผักนี่
จบซะว่า <laughs> จะคือ
นี่บ่เอาลังบ่อนมันก็เอิ้นคือกัน
เออบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นกันจอง
แต่นี่เอิ้นผักกาดจองเพราะมันคือจองเด้
เออ ปิงจับนี่พอแห้งแล้วเนาะ เจ้าออกให้เด้อ
<laughs> โอ้ยบ่ย้านดอกปิง
บ่ได้ย่านได้แต่ว่าบ่อยากจับซื่อๆไปเกี่ยวข่าวเอ้ยไปอันนารับจ้าง
อันหยังวะ
เกี่ยวข่าวกับจับอยู่แล้วอยู่บรรทัดนะ แต่บ่ได้ย่าน มันอ่อนโพดเขาจนเอาบ่ได้ นี่ กาดมัน
แต่ย่างลงไปนี่แหละ
ลงไปนี่เนาะ
แม่นๆสิมีป่ามันอยู่แถวนี้แหละ
ดึง ดึงไปตามมาเอ้ามันสิเหี่ย เสียดาย นี่ มันเป็นแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง
ในป่าพื้นนี่ก็หลายอยู่มันหักหกบ่อยากให้เข้า
แม่น ค่ะ เออมันอยู่เนี่ยไม่อยู่
นี่นายมีบ่อยากให้เข้าบ่เข้าก็ได้
บ่
เอาแถวหลุมนี้ก็พอแล้วเราบ่ได้เอาหลาย
นี่ เอาเมื่อแล้วก็ลวกลวกแล้วกินกับข้าวปุ้นน้ำปลาแดกแซ่บ
แม่น อันนี้ก็ทางแม่เฒ่าเพิ่นบอกเอาผักกะจองมาให้เด้อ
แม่น เพิ่นเนียนกินกับนั่นนี่แหละ บางทีก็เห็นเพิ่นเนียนกินกับปลา เพิ่นมักกินแบบอาหารแบบธรรมชาติเพิ่นว่า ปลานี่ก็ปลาเลี้ยงนี่บ่เป็น
<laughs>
ปลา ปลาหมุนปลา
ปลาเมื่อคืนนี้เด้ เหยื่อเรือเมื่อเช้านี้ไปเบิ่งน่ะได้ปลาดุกตัวหนึ่งกับปลาขอตัวหนึ่ง
ปลา เพิ่นหลักไปเพิ่นหลักไปย่างผู้เดียวเพิ่น เบาๆหนึ่งเนาะตัวนี้ก็แม่นบ่
มันแก่บ่เอาก็ได้
แม่นบ่
บ่เอามันแก่ละผู้หาอะไรโตย้อนอ่อนๆ
เด้เป็นทีเนาะ
ปลาหลายเติบลงมาทางนี้ก็ได้
แม่น
ลงยับลงไปนี่แห้งหลายเลยนี่
อ่าดูตัว
ให้หน้าเพิ่นอันนี้ฮะ
แม่น
ยามแล้งเพิ่นเฮ็ดอยู่ได้
เออแบบเพิ่นเพิ่นเฮ็ดนาแซง
แม่น
เบิดแล้วเพิ่นตัวองค์
อันนี้แถวนาอันนี้ บ่เห็น มันแบบมีมีคนมาเด็ดก่อนนี่ได้
มันเหรอแห้งหลายค่ะบ่
มีคนเคยเก็บได้ได้
บ่
อันนี้บ่มันขาดมันหยังมันขึ้นมายาวๆนี่
เห็นแต่ห้อยเนาะ
แม่นห้อยเพิ่นเก็บแต่ทิศก่อนแต่ มื้อก่อนพุ่นละ เอาก็หาเอาตัวอ่อนเลยเห็นคัก
แก่ตัวนี้
บ่หาเอาตัวอ่อน
แก่บ่
มันได้เยอะกี่นี่ <laughs> มันแก่พวกนี้บ่เอาก็ได้หาเอาตัวเป็นจูมนะ
โอ้โห นี่แหละ
เออได้จ้ะนั่นนะ
มันยังอ่อนเนาะ
นี่ อ่ะย่างลงไปเลยบ่ถือก็ได้ก็สอนเก็บเทเบิดแถวนี้ก็พอแล้ว หลายละ
อืม
<laughs> พากันมาลิ้นน้ำมื้อนี้
แห้งเก็บแห้งหมวนเนาะ <laughs> มันเลาะอันนั้นเพิ่นเอิ้นว่าอันอีหยังนี่บึ้งบ่แม่นเนาะ
อันนี้นะเพิ่นก็เอิ้นบึงคือกัน
เออบึ้งบ่
บึงแล้วมีแต่ป่าผือเด้ต้นไม้
อืม
กลางบึง ทั้งมันสิเป็นทั้งลุ่มน่ะสิเป็นน้ำทั้งเทิงเลยสิภูเป็นขี้สนม
อืม
หาเอาตัวเป็นจูมนะ
เอาพี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ช่วงนั้นมาเก็บป้านี่ก็ พากันล่มพากันนั่น
ยามแล้งมาช่วงนั้นน่ะ
ด้นเลยเนาะ มากับปลาแหลมแล้วก็ทางไอพามีแล้วก็ วงบอกเธอนะ
แม่น
บริมาเนาะเลยแบบมา
ไม่ได้ย่างเก็บอ้อมนี่ไปหั่นแล้วก็โค้งขึ้นมาไป หลายเกิน <laughs> เอาไปกับ เออป้าหั่นแหละเอาถือเอาไปแล้ว
ป้า
นี่ตัวนี้นี่
อะไร
ย่างเข้านี้เลย
เออ เออจุ๊มๆพอดีงาม
สองอันเลย <laughs> ย่างลงมาเท่าไรแห้งหลายได้
เออ
หลายขึ้นหลายขึ้น
มันอ่อนอยู่เอาเลย
พากันขี่รถมาจนฮอดบ่อนเก็บพี่น้อย
อืม
จอดรถไว้แล้วก็พากันย่างลงมา ตัวหน้าจะเห็นมันอ่อน
ตั้งแบบ
นี่
เออเห็น เออทางอ่อนๆแบบนี้เนาะ
แม่น
ถ้าเขาเก็บไปอันนั้นผักได้กินแบบนี้ ตลาดบ่มีไหนมีแต่อันนี้จนเหลือง <laughs> ก็ยังซื้อกิน มันบ่มีเลย แล้วเขามาเอาทางนี้กันเถอะ
เก็บเลยเก็บเลย
แก่
หาต้นอ่อน ได้ตัวนี้
ได้บ่
ได้อยู่
บ่เอาเลยเนาะ
มองก็ได้เลือกเอา
มันหลายเลยก็บ่เอาก็ได้
หลายเลยเลือกเอา หาตัวเป็นจุ่มนะ ก็เลือกเป็นดอกตัวอ่อน นี่ทั้งคางจะเต็มอยู่
นี่เนาะ
แมน ตัวเป็นดอกนะก็ได้อยู่ตัวนั้น
นี่เนาะ
ตัวนั่นนะตัวเป็นจุ่มๆนะ
เออ
แมน
เห็ดดอกไม้ก็ขายได้แบบนี้
ยังอ่อนอยู่อันนี้นะ
งามเนาะ
ตัวนี้แหละที่เฮ็ดให้มันแพร่พันธุ์นะ
อืม
แล้วมันสิเป็นดอกแตกมันใหญ่ขึ้นมา
ปะกลับขึ้นบ่
อย่างเก็บนี่เบิดนี่ก็กลับคืน
โอเคกินไป
มันแปลนนี่ หาเอาตะวังแปลนๆนี่แหละ
ตักอันนี้
มีบ่
งามงาม
ห้อยเพิ่นเก็บนี่ตัวขาดขาด
งามดอกมีคนเก็บคือกันแล้วเนาะ
มีเพิ่นก็กินคือกัน
เพิ่นก็กินพี่น้องผู้มักผู้บ่มักหั้นแหละ
อยู่บ้างแค่เบิ่งนี่บ่มีดอกครับว่าผู้บ่มักนะ
กินเบิดเนาะ
แม่น
อืมงามเลย
ยอดทางหน้าอาจารย์
มันจูมเนาะพี่น้องอันนี้นะเพิ่นสิเอิ้นว่า ดอกกำลังจูมงามงาม
ไป ย่างเลาะคุณเทิงนี่นี่ พอแหละเอาหลายๆย่างลงไปยังมีเต็กในหลุมนี่แห้งหลาย
ยังหลายเนาะ
แม่ลงไปบางหลุมนี่แห้งหลาย บ่ได้มาเดินพี่น้องได้ขึ้นต้นไม้ส่องเบิ่ง
นี่แต่ปลาซิวเห็นปลาซิวยังไงล่ะ
มาซิว
พอแล้วเนาะ
พอแล้ว
นี่สิบพัน
<laughs>
อันละสิบพัน
สิบพันหนึ่งวันน้อย
บ่แพงเด้อพี่น้อง
ในตลาดบ่
เออ ซ้ำนี่แหละเฮาก็ซื้อมากินสองเถือ
นี่ได้
ซื้อมากินกับข้าวปุ้นนี่ซ้ำนี่ ผักก้านจอง อาหารบ้านๆเนาะพี่น้องอาหารธรรมชาติกินกับป่นนั่นป่นนี่ก็แซ่บ
นักธรรมศาสตร์บ่ธรรมศาสตร์แล้วลุยน้ำเอาเลย ยังมีทางนี้หักพอแหละ
ปล่อยนะ ใส่กระเป๋าบ่
อ้าวขึ้นบ่เทิงอย่างใส่ก็ได้มันจังสำบาย
ป้าติดตัวพี่น้องบ่
ว่าเอาน้อยเดียวได้ค่ะ
เต็มเอิกเลย ไปวันนี้พอแหละ
มันจัง
หลายหลายกับบ่ไหวเอามือเนาะ
มันจะถือเมื่อง่าย
แม่น ทางมือเฮากับบ่อยากโอเคปานใดช่วงนี้ <laughs> เอาน้ำมาก่อน ไป กลับกลับลงบัดนี้
ขึ้นเทิงพุ่นแล้วบัด
ถึงที่แล้วบัดนี้เนาะ
ไป
ไปพี่น้องบัดนี้ออกมาแล้วพากันจองกันได้หลายเติบเนาะ เบิ่ง ปันได้กินเนาะพี่น้อง ป้าหับสม ทางเมือ
ได้ละ
เขาเพิ่นก็งามงามเนาะพี่น้องไอ้ทางนอกนี่ก็ได้ บรรยากาศลมๆป้าแบบนี้แหละพี่น้องบรรยากาศเนาะ
หมู ในบ้านนอกของนาเฮาก็มีแนวนี้แหละ
เพิ่นเลี้ยงหมูเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย <laughs> อยู่บะอยู่เฮือนน่ะก็มีเด้เนาะหมูน่ะมีบ่
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ มี
แม่เราก็เลี้ยงคือกัน เห็นเราเลี้ยงหมูอยู่พี่น้องแต่มันก็ธรรมดาเนาะบ่ได้ถึงขั้นว่าเป็นราคาสูงดอก แบบถ้าอยู่ที่ซื้อก็คือว่าอนาคตเนาะก็เลี้ยงทุกหลังเฮือนนั่นแหละพี่น้องบ้านนอกเฮาก็
มันนอกเฮาสิเลี้ยงงัวส่วนหลายคนหลังเรือนเลย
แม่นอืมแม่นงัว ก็สิเป็นราคาอยู่
อ่าอันดับหนึ่ง มันก็บ่ถือว่าเป็นราคาเพราะว่ามันเป็นสัตว์ใหญ่แบบ
อืมแบบ
เอาไว้เวียกงานหั้นแหละ
อืมมันสำคัญเนาะว่าแล้วก็
แม่นสำคัญ
อืมเบิกทางออกไป พากันมาเก็บผักกันจองพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาก็เอาเมือเฮือนพู้นแหละเพราะว่า ผักกันจองนี่ก็โอ้ยอยู่พุ่นก็แพงแพง
กำหนึ่งสิบพัน
แม่น กำเดียวสิบพันสิบหมื่นกีบ ความแพง
คือได้ยินเสียงรถอ้ามาใส่เดิงเฮียน
รถเด็ก <laughs>
มันเตยหอม
เด็กๆเรื่องโรงเรียนแหล้วเนาะ
นั่ง
ป้อเขาเพิ่นนี่ คักๆ อืมเพิ่นเลี้ยงเป็ดแคมน้ำ
บางนี่ อ้ายาง
หมากยางบ่นี่เออต้นมันเนาะ
ต้นเบี้ยยาง เบี้ยยาง
เห็นเพิ่นปลูกหลายหลาย
เป็นปลูกเทปลูกอยู่เทิงพุ่นแหละวันนี้
มีดินกว้างมีทุนเฮ็ดเนาะค่ะเห็นเพิ่นเฮ็ดอยู่เด้อทางมาก็อยากยากๆหน่อยหนึ่ง
<laughs> ยากหลายเติบ
อ้าหม้องเพิ่นเอาเฟืองไว้หั้นนะอยู่เทิงเลยเนาะ
น้ำท่วมได้
บ่โอ้
โดนโดนยังท่วม อันนี้ก็ตั้งแต่ปีสองพันสิบแปด
บ่
ถ้าได้ท่วมครับอันนี้มันไม่ได้ท่วมหน้าธรรมดาฝนตกทางที่
<laughs> เออ
นี่นี่
ขาวเพิ่นก็แล้วงาม
ก็เกี่ยวแล้วมันแรง
ลาวขาวบ่นี่
ก็
บ่บ่
เลี้ยงหน้าเพิ่น
อืม
เออเฮือนทางไปอยู่ภาค
แม่นเพื่อนก็อยู่ทางพุ่นแหละพี่น้องผ่านมาทางพี่เนาะเฮาขี่โค้งมาพี่
ว่า นี่กับบึงนี่กับบึง
บึง
หนึ่งสองสามสี่
มาฮอดแล้วพี่น้องเนาะบัดนี้มาฮอดเฮือนแล้วมีแต่ว่าสิขอจบคลิปแหละ มาแต่เลาะป่าผักกันจ้องพี่น้องเอ้ยเก็บเอาก็ได้หลายเติบเนาะพอได้กินอยู่โอ้อ้ายเก่งเพิ่น <laughs> ฝึงไว้ว่างามๆเนาะ
อืม
โดยแต่ว่าคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะโดยเอาเดี๋ยวก็เฮาก็ขอลาไปก่อนแหล้วพี่น้องเอาสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
โดย